นะครับ
คนดีนะคะ
น่ารักน่ารัก2 ขวบ3 ขวบกำลังน่ารักเลยนะครับ
ธรรมชาติของน้องๆนะคะก็จะตื่นตาตื่นใจนะคะวันนี้แสดงบนเวทีใหญ่นะคะคุณครูชัยธีรเดช
ซ้อมก็ซ้อมน่ารักมากวันซ้อมนะครับก็มาทดลองใช้เวทีจริงก็โอ้แสดงออกมาน่ารักสมวัยนะครับนี่น้องๆบริบาลนะครับนี่2
ค่ะ
ขวบ3 ขวบของพวกเรานะครับ
เด็กๆมองข้างล่างนะคะ
มามองข้างหน้าเลยลูกมองข้างหน้าเล
โบกมือทักทายผู้ปกครองข้างล่างด้ว้
ยเห็นไหมโอ เห็นไหมคุณแม่อยู่หน้า
ยโบกมือทักทายผู้ปกครองข้างล่างด้วยค่ะโบกมือทักทายคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายข้างล่างด้วยนะคะลูก โอ้โหมากเลยค่ะคุณครูชัยธีรเดชวันนี้
โอ้น่ารักมากโอเคนะครับ
นักแสดงพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วนะครับนักแสดงพร้อมแล้ว
นักแสดงพร้อมแล้วนะคะคุณครูให้สัญญาณด้วยนะคะ
โอเคนะครับ มองกล้องคุณพ่อคุณแม่เลยนะลูก
อ้าวยิ้ม
ตู้หนึ่งครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆพบกับชุดการแสดง Action Show เราฝ่ายขึ้นเสียงนิดนึงนะครับโอ้โหบรรยากาศน่ารักมากเลยนะครับตอนนี้เชิญท่านผู้ปกครองท่านแขกผู้เกียรตินะครับ มาแล้วครับ
ส่งยิ้มเลยค่ะ
Stomp, stomp, stomp your feet. Swing, swing, swing your arms. Dance, everybody, and sing with me.
I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Jump, jump, jump around. Jump, jump, jump around. Touch the sky and touch the ground. Touch the sky and touch the ground. Shake, shake, shake your hips. Shake, shake, shake your hips. I know a song and it goes like this. I know a song and it goes like this. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Swing, swing, swing your arms. Dance, everybody, and sing with me. Jump, jump, jump around. Touch the sky and touch the ground. Shake, shake, shake your hips. I know a song and it goes like this. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me. Na, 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 I'm so happy. Oh, so happy. Sing with me.
เฮ้
จบไปแล้วนะคะเก่งมากทุกคนเลยเอาทุกคน
เก่งมากเลย
action ค่ะเด็กๆ
อ่ามองไปที่คุณพ่อ
action ให้คุณพ่อคุณแม่หน่อย